สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พืชที่เราปลูกก็กำลังเจริญเติบโตนอกจากเราใส่ปุ๋ยทางดินแล้วนะคะ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวช่วยให้ต้นพืชของเราออกดอกออกผล ขั้วเหนียวไม่ร่วงหล่นง่ายนะคะ เป็นวัสดุที่มีในครัวเรือนนะคะ สามารถนำมาดัดแปลงเพื่อใช้รดผักของเราได้นะคะ นั่นก็คือฮอร์โมนไข่ค่ะ จะทำสูตรเข้มข้นนะคะ สามารถฉีดพ่นได้ทันทีเมื่อพืชของเรามีปัญหาใกล้ตาย สามารถฟื้นขึ้นมาได้นะคะฮอร์โมนไข่เราจะทำมากหรือน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้เยอะก็ทำเยอะนะคะ วันนี้แม่จินฮีจะทำประมาณไข่ 5 ฟองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดง 5 ช้อน ผงชูรส 5 ช้อน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนั้นจะมีสารทอรีนแล้วก็คาเฟอีนอยู่นะคะ มันจะไปช่วยกระตุ้นเซลล์ทำให้เซลล์ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผงชูรสนั้นก็จะมีส่วนผสมของไนโตรเจนสูงนะคะ ก็จะไปช่วยเร่งดอกเร่งผล จากนั้นก็ตีไข่ให้แตกนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีค่ะ เราจะบรรจุใส่ขวดทิ้งไว้นะคะ จนกว่าจุลินทรีย์ในขวดนั้นจะหยุดทำงานนะคะ ถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะ ให้เราสังเกตนะคะ เวลาเปิดขวดตอนเช้า มันจะมีแก๊สออกมาก็อย่าเพิ่งนำไปใช้นะคะ ต้องรอจนกว่าแก๊สจะหมดในขวดค่ะ คือจุลินทรีย์มันยังย่อยสลายไม่หมดค่ะ มันก็จะเกิดแก๊สในขวดเพราะถ้าหากเรานำไปใช้เลยแทนที่พืชจะได้ประโยชน์แต่กลับได้โทษนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดทิ้งไว้นะคะ วันนี้ไม่มีกรวยก็เลยใช้กระดาษทำกรวยแทนค่ะ ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ แม่จินฮีก็จะทำทุกๆปีค่ะทำไว้รดผักของเรา ส่วนมากแล้วฮอร์โมนไข่นี้จะใช้รดต้นพืชที่ให้ดอกให้ผลนะคะ อย่างเช่นต้นถั่ว ต้นมะนาว พริก มะเขือนะคะ เมื่อมันติดดอกออกผลเยอะก็จะได้ผลผลิตสูงค่ะ ช่วงเวลาในการฉีดพ่นถ้าจะให้ดีนะคะ ให้ฉีดพ่นในช่วงเช้าจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าพืชสามารถสังเคราะห์แสงได้ในช่วงกลางวันนะคะ อย่าให้ในช่วงเย็น เพราะว่าในช่วงเย็นนั้นพืชไม่ต้องการสารอาหารค่ะ อาจจะทำให้เกิดผลเสียกับพืชของเราได้นะคะ ใช้บางครั้งบางคราวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราทำสูตรเข้มข้นนะคะ วิธีใช้ก็ 2 ช้อนต่อน้ำ 10 ลิตรนะคะ ฉีดพ่นลงดินหรือจะฉีดพ่นใส่ใบก็ได้นะคะ เราจะ ใช้ฉีดในช่วงที่พืชกำลังเจริญเติบโตในช่วงที่เขากำลังจะออกดอกออกผลนะคะ ก็ใช้เป็นบางครั้งบางคราวได้ ถ้าใช้บ่อยอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับต้นพืชของเราได้ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ได้นำเอาวิธีการทำฮอร์โมนไข่แล้วก็วิธีใช้ประโยชน์ที่ได้จากฮอร์โมนไข่มาฝากเพื่อนๆ ก็ เพื่อประหยัดต้นทุนในการ ซื้อปุ๋ยซื้อฮอร์โมนมาบำรุงต้นพืชนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ